จุดประสงค์หลักก็ต้องการนำคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎก ออกมาให้ญาติโยมได้รู้จัก ก็เพื่อต้องการที่จะเอาใจเด็กๆมัน ก็เลยจัดรูปฉากเป็นเด็กๆแบบโลกอนาคตแบบโดเรมอน หรือถ้าไม่มีหมาไม่มีหมีมันก็ไม่มีซีริที่คอยพูดคอยช่วยเหลือเดี๋ยวคนก็ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหน
หวัดดีค่ะหลวงพี่หลวงพี่มีอะไรให้สิริช่วยไหมคะสิริ จี พี เอส ยินดีช่วยหลวงพี่สุธีเต็มที่ค่ะ
สวัสดีค่ะหลวงพี่พระครูพิพัฒน์วุฒิกรวันนี้ให้สิริเป็นหมาเลยเหรอคะแล้วหลวงพี่จะไปไหนกันเนี่ยวันนี้จะให้สิริอ่านพระไตรปิฎกธรรมะของพุทธเจ้าเรื่องอะไรดีคะสิริมาริสายินดีช่วยหลวงพี่สุธีเต็มที่เลยค่ะ
เออมึงสองคนช่วยดูซิว่าใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok ใน Instagram มีคนติดตามเท่าไหร่มียอดเพิ่มไหม คลิปนี้กูใช้เวลาแปดกว่าชั่วโมงแล้วเนี่ย ง่วงนอนไหม
หลวงพี่คะหนูตรวจทุกวันเลยตอนนี้มีคนติดตามเราเป็นหนึ่งหมื่นเลยในแต่ละวันมีคนเข้ามาชมมากมายแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้มีคนดูหนึ่งล้านกว่าแล้วค่ะ
หลวงพี่สุธีเขาให้เราเป็นอยู่ในระดับ วี ไอ พี แล้วค่ะเอาหลักฐานให้เขาดูไหมคะหลวงพี่สุธีคะให้พี่สิริกัญญาได้อ่านบ้าง
เออไม่ต้องเอาหลักฐานให้เขาดูหรอกเขารู้อยู่แล้วแหละ วันนี้จะพูดถึงเรื่องมลทินเก้าอย่างซึ่งเป็นโทษทำให้บุคคลนั้นเสื่อมจากความดีต่างๆมีอะไรบ้าง สิริกัญญาช่วยบอกญาติโยมที
ธรรมที่เป็นเครื่องชำระจิตคือมลทินเก้าอย่างคือหนึ่งโกรธแก้ด้วยขันติเมตตากรุณาสองลบหลู่คุณท่านแก้ด้วยกตัญญูกตเวทีสามริษยาแก้ด้วยมุทิตาสี่ตรณีแก้ด้วยทานห้ามายาแก้ด้วยอุชุอาชวะความซื่อตรงหกมักอวดแก้ด้วยอัตตัญญุตาอบใจนะเจ็ดพูดปดแก้ด้วยสัจวาจาแปดปรารถนาลามกแก้ด้วยเห็นชอบตามคลองธรรมเก้าเห็นผิดแก้ด้วยเห็นชอบตามคลองธรรม
พระครูพิพัฒน์สวัสดีค่ะหลวงพี่คำว่าโกรธคืออะไร คือความขุ่นแค้นขัดเคืองในบุคคลหรือในสัตว์ที่ตนไม่ชอบใจเมื่อเกิดแล้วเป็นสมุฏฐานคือเหตุให้เกิดโทสะความคิดร้ายถ้าสติรังไม่อยู่ย่อมพูดคำหยาบก่อการวิวาททำร้ายร่างกายคำว่าลบหลู่คุณท่านคืออะไร คือไม่รู้จักบุญคุณของท่านที่มีแล้วแก่ตน แก่ผู้อื่น หรือประเทศ ชาติแม้มีโอกาส ก็ไม่คิดตอบแทนบุญคุณของท่าน บางทีกลับแสดงอาการดูหมิ่นท่านเสียอีก คำว่า ริษยา หมายถึงอะไร หมายถึง ความที่จิตดิ้นรน กระวนกระวาย กระสับกระส่ายในเมื่อเห็นผู้อื่นดีกว่าตน หรือเสมอตนจะอดทนอยู่ไม่ได้ คำว่า ตระหนี่ หมายถึงอะไร หมายถึง ความเหนียวแน่น แม้มีความจำเป็น ก็ไม่ยอมสละทรัพย์สินเงินทอง ไม่ปรารถนาจะบริจาคแก่ใคร คำว่า มายา หมายถึงอะไร หมายถึง เจ้าเล่ห์ เจ้าอุบาย แสดงอาการกาย วาจาผิดปกติ จากความเป็นจริงด้วยประสงค์จะให้เขาเกิดความเอ็นดูสงสาร เป็นต้น คำว่า มักอวด หมายถึงอะไร หมายถึงการคุยอวดคุณความดีของตน เพื่อยกตนเองว่าวิเศษ โดยแสดงออกทางกาย หรือทางวาจา เพื่อให้ผู้อื่นรู้ว่าตนมีโคตรตระกูล ยศ ศักดิ์ ความรู้ และคุณธรรมดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เพื่อให้เขานิยมชมชอบในตน รักใคร่ นับถือตน คำว่า พูดปด หมายถึงอะไร หมายถึง การพูดให้ผิดไปจากความจริง การเขียนหนังสือปด หรือสั่นศีรษะ พยักหน้าให้เขาเข้าใจผิด จัดว่าพูดปด คำว่า มีความปรารถนาลามก หมายถึงอะไร หมายถึง ความปรารถนาชั่วเช่น ปรารถนาได้ทรัพย์ในทางทุจริต มิจฉาชีพต่างๆ เช่น มีการต้มตุ๋น ล่อลวงอวดคุณวิเศษหลอกลวงเขาเลี้ยงชีวิต เป็นต้น เห็นผิด หมายถึง อะไร หมายถึง ความเห็นผิด ที่ผิดจากคติทางพระพุทธศาสนา คือเห็นว่าบาปบุญไม่มี มารดาบิดาไม่มีคุณ เป็นต้น ธรรมอันหมดจดมีเท่าไร ก็มีเก้าเหมือนกัน ซึ่งตรงกันข้ามกับมละ คือ มลทิน คือมีจิตใจไม่โกรธง่ายกตัญญูกตเวที มุทิตามีใจเผื่อแผ่เป็นคนตรงไม่โอ้อวดพูดความจริงมีความปรารถนาในทางที่ดีมีความเห็นชอบ มละ กับอุปกิเลส ต่างกันอย่างไร ต่างกัน คือ มละ หมายถึง เป็นธรรมอันทำใจให้เศร้าหมอง อุปกิเลส หมายถึง กิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ลบความดี กับยกย่องความดี ต่างกันอย่างไร ต่างกัน คือ ลบความดี คือกลบ ปิดบังซึ่งคุณงามความดีที่ผู้อื่นได้กระทำไว้แล้วแก่ตน หรือแก่ผู้อื่น หรือแก่ส่วนรวม ยกย่องความดี คือยกย่องชมเชย ยกย่องเอาความดีขึ้นมาแสดงให้ปรากฏ น้องอ่านจบเรียบร้อยทำไงดีหลวงพี่ สุดหลับแล้วพี่สิริ กัญญาปลุกหลวงพี่ได้แล้วหลับแล้วพี่สิริ กัญญาตกลงทำไงดีหลวงพี่หลับแล้วนั่งหลับ หรือนอนหลับว่า
น้องมาริสาอ่านจบแล้วเดี๋ยวพี่ปลุกเองหลวงพี่คะหลวงพี่คะหลวงพี่ครับอ่านจบแล้วข้าทำไงต่อดีคะ เธอหลวงพี่หลับไม่ตื่นทำไงดีว่าวันนี้เห็นเขาทำงานทั้งวัน
เออหลับไปหน่อยนึง เดี๋ยวมันมีวิดีโออยู่เหลือมันก็เล่านิทานเรื่องพระพุทธเจ้าให้เขาฟังสักเรื่องก็ได้ไป
เตมียชาดก ชาดกเรื่องนี้แสดงถึงการบำเพ็ญเนกขมบารมี คือการออกบวชหรือออกจากกาม เล่าเรื่องเตมียราชกุมาร เกรงการที่จะได้ครองราชสมบัติ เพราะทรงสลดพระหฤทัยที่เห็นราชบุรุษลงโทษโจรตามพระราชดำรัสของพระราชา เช่น เฆี่ยนพันครั้งบ้าง เอาหอกแทงบ้าง เอาเหลาเสียบบ้าง จึงใช้วิธีแซงทำเป็นง่อยเปลี้ย หูหนวก เป็นใบ้ไม่พูดจากับใคร แม้จะถูกทดลองต่างๆก็อดกลั้นไว้ ไม่ยอมแสดงอาการพิรุธให้ปรากฏ ทั้งนี้เพื่อจะเลี่ยงการครองราชสมบัติ พระราชาปรึกษาพวกพราหมณ์ ก็ได้รับคำแนะนำให้นำราชกุมารไปฝังเสีย ขานไม่สำเร็จก็ทูลขอให้พระราชกุมารครองราชสักเจ็ดวัน แต่พระราชกุมารก็ไม่ยอมพูด ต่อเมื่อเจ็ดวันแล้ว สารถีนำราชกุมารขึ้นสู่รถเพื่อจะฝังตามรับสั่งพระราชา ขณะที่ขุดหลุมอยู่พระราชกุมารก็เสด็จลงจากรถ ตรัสปราศัยกับนายสารถี แจ้งความจริงให้ทราบว่ามีพระประสงค์จะออกบวชสารถีเลื่อมใสในคำสอนขอออกบวชด้วย จึงตรัสให้นำรถกลับไปคืนก่อน สารถีนำความไปเล่าถวายพระราชราชบิดาให้ทรงทราบ ทั้งสองพระองค์พร้อมด้วยอมาตย์ราชบริพารจึงได้เสด็จออกไปหา
เชิญให้พระราชกุมารเสด็จกลับไปครองราชสมบัติ แต่พระราชกุมารกลับถวายหลักธรรมให้ยินดีในเนคขมะ คือการออกจากกาม พระชนกชนนีพร้อมด้วยบริวารทรงเลื่อมใสในคำสอน ก็เสด็จออกผนวดและบวชตาม และได้มีพระราชาอื่นอีกเป็นอันมากสดับพระราชโอวาทขอออกผนวด สุวรรณสามชาดกชาดกเรื่องนี้แสดงถึงการบำเพ็ญเมตตาบารมีคือการแผ่ไมตรีจิตคิดจะให้สัตว์ทั้งปวงเป็นสุขทั่วหน้ามีเรื่องเล่าว่า สุวรรณสามเลี้ยงมารดาบิดาของตนซึ่งเสียจากสุนัยป่า และเนื่องจากเป็นผู้มีเมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่น หมู่เนื้อก่อเดินตามแวดล้อมไปในที่ต่างๆวันหนึ่งถูกพระเจ้ากรุงพาราณสี ชื่อปินยักษ์ยิงเอาด้วยธนูด้วยเข้าพระทัยผิด ภายหลังเมื่อทราบว่าเป็นมานพผู้เลี้ยงมารดาบิดา ก็สลดพระทัยจึงไปจูงมารดาบิดาของสุวรรณสามมามารดาบิดาของสุวรรณสามก็ตั้งสัจจกิริยา อ้างคุณความดีของสุวรรณสามขอให้พิษของสอนหมดไป สุวรรณสามก็ฟื้นคืนสติและได้สอนพระราชาแสดงคติธรรมว่าผู้ใดเลี้ยงมารดาบิดาโดยธรรมแม้เทวดาก็ย่อมรักษาผู้นั้นย่อมมีคนสรรเสริญในโลกนี้และโลกนี้ไปแล้วก็บันเทิงในสวรรค์ต่อจากนั้นเมื่อพระราชาให้สั่งสอนต่อไปอีกก็สอนให้ทรงปฏิบัติธรรมปฏิบัติชอบในบุคคลทั้งปวงด้วยเนมิราชชาดกชาดกเรื่องนี้แสดงถึงการบำเพ็ญอธิษฐานบารมีคือความตั้งมั่นคงมีเรื่องเล่าว่าเนมิราชกุมารได้ครองราชสืบสันตติวงศ์ต่อจากพระราชบิดาทรงบำเพ็ญคุณงามความดีเป็นที่รักของมหาชนและในที่สุดเมื่อทรงพระชราก็ทรงมอบราชสมบัติแก่พระราชโอรสเสด็จออกผนวดเช่นเดียวกับที่พระราชบิดาของพระองค์เคยทรงบำเพ็ญมโหสถชาดกชาดกเรื่องนี้แสดงถึงการบำเพ็ญปัญญาบารมีคือความทั่วถึงสิ่งที่ควรรู้มีเรื่องเล่าว่ามโหสถบัณฑิตเป็นที่ปรึกษาหนุ่มของพระเจ้าวิเทหะแห่งกรุงมิถิลาท่านมีความฉลาดรู้สามารถแนะนำในปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องรอบคอบเอาชนะที่ปรึกษาอื่นๆที่ริษยาใส่ความด้วยความดีไม่พยาบาทอาฆาต ครั้งหลังใช้อุบายป้องกันพระราชาจากราชศัตรูและจับราชศัตรูซึ่งเป็นกษัตริย์พระนครอื่นดิฟหกภูริทัตชาดกชาดกเรื่องนี้แสดงถึงการบำเพ็ญบำเพ็ญศีลบารมีคือการรักษาศีลมีเรื่องเล่าว่าภูริทัตนาคราชไปจำศีลอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนา ยอมอดทนให้หมองูจับไปทรมานต่างๆทั้งๆที่สามารถจะทำลายหมองูได้ด้วยฤทธิ์มีใจมั่นต่อศีลของตนในที่สุดก็ได้อิสรภาพจันทกุมารชาดกชาดกเรื่องนี้แสดงถึงการบำเพ็ญขันติบารมีคือความอดทนมีเรื่องเล่าว่าจันทกุมารเป็นโอรสของพระเจ้าเอกราชเคยช่วยประชาชนให้พ้นจากคดีซึ่งกันทหาลบราหมราชปุโรหิตาจารย์รับสินบนตัดสินไม่เป็นธรรมประชาชนก็พากันเลื่อมใสเปล่งสาธุการทำให้กันทหาลบราหมผูกอาฆาตในพระราชกุมารเมื่อพระเจ้าเอกราชทรงราชสุบินเห็นดาวดึงงดเทวโลกเมื่อตื่นจากบรรทมทรงใคร่จะทราบทางไปสู่เทวโลกตรัสถามกันทหาลบราหมจึงเป็นโอกาสให้พระหมแก้แค้นด้วยการกราบทูลแนะนำให้ตัดพระเศียรพระโอรสธิดาเป็นต้นบูชายันพระเจ้าเอกราชเป็นคนเขลาก็สั่งจับพระราชโอรสสี่พระองค์พระราชธิดาสี่พระองค์ไปที่พระลานหลวงเพื่อเตรียมประหารบูชายันนอกจากนั้นยังสั่งจับพระมเหสีสี่พระองค์และคนอื่นๆอีก เพื่อเตรียมการประหารเช่นกันแม้ใครจะทัดทานขอร้องก็ไม่เป็นผลร้อนถึงท้าวสักกะพระอินทร์ต้องมาข่มขู่และชี้แจงให้หายเข้าในผิดว่าวิธีนี้ไม่ใช่ทางไปสวรรค์มหาชนจึงรุมฆ่าพราหมณ์ปุโรหิตนั้นและเนรเทศพระเจ้าเอกราชแล้วกราบทูลเชิญจันทกุมารขึ้นครองราชดูวิชาดกชาดกเรื่องนี้แสดงถึงการบำเพ็ญอุเบกขาบารมี คือการวางเฉยมีเรื่องเล่าว่าพรหมนานทช่วยเปลื้องพระเจ้าอังคติราชให้กลับจากความเห็นผิดมามีความเห็นชอบตามเดิมความเห็นผิดนั้นเป็นไปในทางว่าสุขทุกข์เกิดเองไม่มีเหตุคนเราเวียนว่ายตายเกิดหนักเข้าก็บริสุทธิ์ได้เองซึ่งเรียกว่าสังสารสุทธิดูวิดิฟเก้าวิทูลชาดกชาดกเรื่องนี้แสดงถึงการบำเพ็ญสัจจบารมีคือความสัตย์มีเรื่องเล่าถึงวิทูลบัณฑิตซึ่งเป็นผู้ถวายคำแนะนำประจำราชสำนัก พระเจ้าธนัญชัยโกรับยะเป็นผู้ที่พระราชาและประชาชนรักใคร่เคารพนับถือมาก ครั้งหนึ่งปุณนกยักษ์มาท้าพระเจ้าธนัญชัยโกรับยาเล่นสกาถ้าตนแพ้จักถวายมณีรัตนะอันวิเศษถ้าพระราชาแพ้ก็จะพระราชทานทุกสิ่งที่ต้องการเว้นแต่พระกายของพระองค์ราชสมบัติและพระมเหสีในที่สุดพระราชาแพ้ปุณนกยักษ์จึงทูลขอตัววิทูลบัณฑิตพระราชาจะไม่พระราชทานก่อเกรงเสียสัตย์พระองค์ตีราคาวิทูลบัณฑิตยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆทรงหน่วงเหนี่ยวด้วยประการต่างๆแต่ก็ตกลงกันไปไต่ถามให้วิทูลบัณฑิตตัดสินวิทูลบัณฑิตก็ตัดสินให้รักษาสัตว์คือตนเองยอมไปกับยักษ์ความจริงยักษ์ต้องการเพียงเพื่อจะนำหัวใจของวิทูลบัณฑิตไปแลกกับธิดาพญานาคซึ่งความจริงเป็นอุบายของภริยาพญานาคผู้ใครจะได้สดับธรรมของวิทูลบัณฑิตจึงตกลงกับสามีว่าถ้าปุณนกยักษ์ต้องการธิดาของตนก็ขอให้นำหัวใจของวิทูลบัณฑิตมาแม้ยักษ์จะหาวิธีทำให้ตายก็ไม่ตายวิทูลบัณฑิตกลับแสดงสาธุนรธรรมธรรมของคนดีให้ยักษ์เลื่อมใสและได้แสดงธรรมแก่พญานาคในที่สุดก็ได้กลับสู่กรุงอินทปัตมีการฉลองรับขวัญกันเป็นการเวสสันดรชาดกชาดกเรื่องนี้แสดงถึงการบำเพ็ญทานบารมีคือบริจาคทานมีเรื่องเล่าถึงพระเวสสันดรผู้ใจดีบริจาคทุกอย่างที่มีคนขอ ครั้งหนึ่งประทานช้างเผือกคู่บ้านคู่เมืองแก่พราหมณ์ชาวกาลิงคะซึ่งมาขอช้างไปเพื่อให้หายฝนแล้งแต่ประชาชนโกรธขอให้เนรเทศพระราชบิดาจึงจำพระทัยเนรเทศซึ่งพระนางมัทรีพร้อมด้วยโอรสธิดาได้ตามเสด็จไปด้วยเมื่อชูชกไปขอสองกุมารก็ประทานอีก ภายหลังพระเจ้าสยชัยพระราชบิดาทรงไถ่สองกุมารแล้วเสด็จไปรับกลับกรุงเรื่องนี้แสดงการเสียสละส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ คือการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อันจะเป็นทางให้ได้บำเพ็ญประโยชน์ส่วนรวมได้ดียิ่งมิใช่เสียสละโดยไม่มีจุดมุ่งหมายหรือเหตุผลดู
ญาติโยมทั้งหลาย ที่ สิริอ่านไปแล้วนั้นก็เป็นพระเจ้าสิบชาติก็คือพระพุทธเจ้าสร้างบารมีสิบชาติสุดท้าย ถ้าไม่มีสิบชาติเนี่ยก็เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ฉะนั้นใครได้ฟังได้ยินก็ถือว่าได้บุญได้กุศลขออุทิศบุญกุศลที่ได้สร้างคลิปนี้ให้กับพ่อแม่ ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเทพเทพารักษ์โดยผู้ที่ดูแลพระพุทธศาสนามามีพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นต้นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรจงได้รับบุญกุศลใครได้ฟัง ใครได้ชมก็ขอให้ได้บุญโดยทั่วกันเจริญพรขอให้มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญมีแต่ความโชคดีบุญที่ได้มาทำก็ขออุทิศให้กับเพื่อนฝูงทั้งหลายด้วยสาธุ